สบายดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิม ปากเชคือเก่าเลยจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเด้อจ้ากามื้อนี้สาวพิมกาสิมาเฮ็ดคลิปเนาะเกี่ยวแก่กับ สาวพิมเองเนาะที่ เป็นคนมักเฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะทุกคนเนาะพิมกะ มาใช้ชีวิตหรือว่ามาทำงานอยู่เมืองไทยเนี่ยกะเกือบ10กว่าปีเนาะกะ ส่วนหลายก็แม่นอยู่แต่กับงานบ้านเนาะจ้ะทุกคนเนาะกะผ่านมาพิมก็อยู่เกือบ6ปีเนาะที่พิมเคยเฮ็ดคลิปเล่าไปเนาะก็คือถูกเจ้านายทดลองใจเนาะก็คืออยู่หั่น เกือบ6ปีแล้วก็ มาอยู่หม้องนี้อีกกะสิเข้า5ปีเนาะแล้วก็ เฮ็ดงานอื่นๆทั่วไปก็ บ่ค่อยหลายเนาะบ่ได้ค่อย อยู่ดนคือหรือว่าอยู่นานคืองานบ้านเนาะก็ พิมก็ถูกหมู่เพื่อนหรือว่าถูกพี่ๆทุกคนเนาะถามมาหลายเนาะว่าเจ้าคือ เก่งแท้เฮ็ดงานบ้านเนาะเจ้าคือมักเฮ็ดแท้อิหยังนี่เนาะก็คือบ่ไปเฮ็ดเวียกโรงงานคือบ่ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นที่แบบ อยู่มีหมู่มีกองมีพรรคมีพวกอิหยังหั้นนะคือสาวพิมเฮ็ดงานบ้านนี่ก็สิมีแต่พิมเองแล้วก็มีน้องอีกคนนึงเนาะที่เพิ่น เป็นคู่ผัวเมียเพิ่นก็ขายของอุปกรณ์เนาะกับอยู่กับแฟนพิมเนาะส่วนพิมก็เป็นคนทำงานบ้านเนาะ ก็มื้อนี้พิมก็เลยอยากมา บอกให้พี่ๆทุกคนได้เข้าใจเนาะว่าเป็นหยังคือมักทำงานบ้านแล้วก็คือบ่ไปเลือกงานโรงงานหรือว่างานอิหยังที่หลายๆคนเขาเฮ็ดกันหรือว่าเลือกกันเนาะเพราะว่างานบ้านส่วนหลายนี่ บางคนเขาบ่มักเฮ็ดเนาะจ้ะพี่ๆเนาะก็ถ้าพิมพ์เว้าหยังผิดพลาดไปก็พิมพ์ก็ขอกราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเด้อจ้าถ้าพิมพ์เว้าหยังผิดพลาดไปเนาะก็ คืออยากมา เว้าหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ที่ สาวพิมพ์มักเฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะทุกคนเนาะพิมพ์ก็อยากมาเว้าเนาะเพราะว่าหลายคนก็สิมักถามพิมพ์เนาะ ว่าเจ้าคือ เก่งแท้หรือว่า คืออยู่ได้อิหยังนี่นะก็คือบ่ไปเฮ็ดเวียกโรงงานอิสังนี่นะก็คือเป็นคนที่มักเฮ็ดงานบ้านบ่หยังถามกันเข้ามาหลายหั้นนะเป็นหมู่หรือว่าเป็นญาติพี่น้องของพิมพ์เองก็ถามเนาะเป็นหลายๆคนเนาะมักถามเนาะก็เลยอยากมา เฮ็ดคลิปให้พี่ๆได้เข้าใจและก็หมู่เพื่อนได้เข้าใจเนาะว่าเป็นหยังคือเลือกงานบ้านหรือว่ามักเฮ็ดงานบ้านเนาะก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้าทุกคนเนาะ ก็คือหนึ่งเนาะ ก็คือหนึ่งสาวพิมพ์บ่ได้เสียค่าห้องค่าน้ำค่าไฟเนาะจ้ะทุกคนเนาะที่พิมพ์อยู่นี่ก็คือเถ้าแก่เฮ็ดให้ทุกอย่างมีห้องน้ำติดแล้วก็ห้องนอนสะดวกสบายเนาะก็เพียงแต่ว่าไปเฮ็ดงานแล้วก็กลับมานอนกลับมาพักอยู่นี่เนาะจ้ะทุกคนเนาะพิมพ์ก็ไปเฮ็ดงานอีกหม้องหนึ่งมานอนอีกหม้องหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ สอง พิมพ์อยู่แล้วก็คือสบายใจเนาะก็คือถ้าไป เป็นพิมพ์กับผ่านมาทุกอย่างเนาะผ่านประสบการณ์ตามที่เคยอยู่กับหมู่กับกองมาเนาะก็คือ พิมเป็นคนที่แบบว่า แบบเวลาหมู่กองเว้าอิหยังให้มาอิหยังนะพิมเป็นคนที่แบบ ใจบ่ค่อยดีเนาะบ่อยาก ได้ยินอิหยังเนาะแต่พอเฮามาเฮ็ดงานบ้านแล้วเฮา บ่ได้คิดบ่ได้ระบาดระแวงหรือว่าอิหยังเนาะก็คือ เฮ็ดแต่งานแล้วก็ ตั้งใจเฮ็ดงานของเฮาเนาะก็พิมก็เคยผ่านมาการที่อยู่ร่วมหมู่หลายๆคนเนาะก็ ถ้าพิมพ์เว้าหยังผิดพลาดพิมก็ขอโทษเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็มักอยู่ร่วมๆกับหมู่กองหลายๆคนเนาะก็คือ ส่วนสาวพิมพ์ถามว่ามักบ่ก็มักแต่ว่า พิมพ์ก็คิดว่าอยู่ไสแล้วสบายใจมันพิมพ์ก็สิเลือกอยู่เนาะก็เลย เป็นคนที่ มักอยู่แบบ บ่ค่อยแบบถ้าไผเว้าหยังใส่หูหรือว่าแนวใดก็สิเป็นคนใจบ่ค่อยเย็นปานใดเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็เลย <laughs> เป็นคนที่ใจร้อนเนาะก็เลยเลือกสิอยู่แบบ บ่มีหลายๆคนเนาะก็ พี่ๆก็อาจสิเคยมีเนาะอยู่แบบรวมกันกับหมู่กับกองอิหยังหั้นเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็คือ3ก็คือ คิดว่าเราเฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะทุกคนเนาะ คิดว่าเราเฮ็ดคืออยู่บ้านเราเองหรือว่าอยู่เรือนเราเองเพราะว่าหลายๆคนก็สิมักถามพิมพ์เข้ามาเนาะเจ้าคือทนแท้เก่งแท้เฮ็ดงานบ้าน นี่เฮ็ดมันบ่แล้วจักเทื่อเนาะก็เรื่องจริงก็แม่นเนาะจ้ะทุกคนเนาะงานบ้านนี่ก็คือ เฮ็ดไปเรื่อยๆทำความสะอาดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็เป็นข้อ3ของสาวพิมพ์เนาะจ้ะทุกคนเนาะ กะ4เนาะจ้ะทุกคนเนาะ เฮาอยู่แล้วเฮาสบายใจคือนายจ้างเฮา บ่จุจิจุกจิกเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็คือ อยู่แล้วก็สบายใจอยู่แล้วก็มีความสุขเนาะถ้าหม้องใดมันคับแคบใจเนาะเฮาก็อาจสิอยู่บ่ได้โดนปานนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะแต่นี่ งานของสาวพิมพ์อยู่เป็นงานบ้านนี่คืออยู่แล้วแบบ บ่มีที่แบบว่ามีหยังก็คือเว้าออกมาเนาะถ้าพิมพ์เฮ็ดผิดเนาะเฒ่าแก่ก็สิเตือนหรือสอนออกมาในตอนนั้นเลยเนาะจ้ะทุกคนเนาะบ่มีที่สิไปเว้าลับหลัง บ่มีที่สิไปเว้าแนวแบบ นินทาเฮาทีหลังแล้วก็มีคนสอนให้เฮาฟังสิบ่มีเนาะเฒ่าแก่ของพิมพ์ถ้าว่าพิมพ์เฮ็ดผิดไปเพิ่นก็สิบอกในตอนนั้นเลยเนาะเฮาก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบเฮารู้ว่าเฮาเฮ็ดผิดเฮาก็ได้ปรับปรุงไปก็คือไล่ปรับโตกับเจ้านายถูกเนาะหรือว่าแนวใดเนาะพิมพ์ก็ตามความรู้สึกของพิมพ์เองเนาะก็คือเป็นแนวนั้นเนาะก็คืออยู่ไลเนาะก็ เพราะว่าหลายคนก็บ่มักงานบ้านเนาะเพราะว่างานบ้านก็หลายคนอาจสิรู้จักเนาะว่าเฮ็ด บ่แล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะงานบ้านนะบ่มีว่า สิเฮ็ดปุ๊บแล้วบ่มีเนาะก็เฮ็ดไป เบิดมื้อเนาะจ้ะทุกคนเนาะงานบ้านเนาะก็ ข้อที่5ก็คือเงินเดือนของเราเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็ ออกตามเวลาเป๊ะๆเนาะจ้ะ15วันออกเนาะเงินเดือนของสาวพิมเนาะบ่ได้เป็นเดือนคือคนอื่นเนาะก็คือ15วัน พิมก็ได้ตามเวลาเนาะบ่มีว่าเดือนหรือว่าแนวไหลเนาะก็เลยเฮ็ดให้สาวพิมตัดสินใจเนาะเลือกที่สิ เฮ็ดงานบ้านแล้วก็ได้อยู่โดนเนาะเพราะว่า หลายๆคนมักถามเข้ามาเนาะหรือว่าเป็นหมู่เป็นกองเนาะที่โทรมาเด่นนำสาวพิมก็สิถามว่าเจ้าเฮ็ดเวียกหยังแบบอยากมาเฮ็ดนำสาวพิมเนาะ พิมก็ตอบไปว่าเฮ็ดงานบ้านหลายคนก็โอ้บ่ไปดอกงานบ้านอีหยังหั้นนะข้อยบ่มักเฮ็ดบ่มักล้างห้องน้ำบ่มักถูบ้านบ่มักซักผ้าอิหยังเนาะหลายคนก็สิบอกแนวนั้นเนาะ แต่ว่าพิมก็อยากมาเว้าเกี่ยวกับพิมเองเนาะที่เลือกเฮ็ดงานบ้านแล้วก็ได้อยู่โดนเนาะพิมก็รู้สึกว่าอยู่เกือบ10ปี11ปีเฉพาะแต่งานแม่บ้านเนาะจ้ะทุกคนเนาะอยู่หม้องนั้นก็ สิเข้า6นี่ก็สิเข้า5แล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็เลย อยู่แล้วก็ รู้สึกว่าคือแบบเราอยู่บ้านเราเองเนาะแบบเราทำความสะอาดอยู่บ้านอยู่เรือนอยู่ซานเราเองเนาะก็เลย เฮ็ดให้สาวพิมพ์นี่อยู่ได้โดนเนาะก็คืออยู่ได้นานเนาะ ก็เลยแบบ มันก็มีหลายปัจจัยเนาะจ้ะทุกคนเนาะพิมก็บอกบ่ถูกเนาะแต่คือ พิมบอกให้ฟังเนาะก็ห้องบ่ได้เช่า ค่าน้ำค่าไฟสาวพิมบ่ได้เสียเนาะถ้าพิมเลือกไปเฮ็ดงานโรงงานนี่บางทีก็บางหม้องก็ได้เสียค่าห้องค่าน้ำค่าไฟเนาะเพราะว่าพิมก็ เคยผ่านเฮ็ดเวียกหลายๆหม้องมาแล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็คือ ถ้าเราบ่มีโอเนาะก็คือเว้าเนาะก็สิ พอได้แต่กินกับเสียค่าห้องเนาะก็สิเก็บเฮ็ดแนวอื่นก็ยากเนาะพิมก็เลยคิดว่าเฮ็ดเวียกบ้านนี่พิมบ่ได้เสียค่าห้องค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ลดรายจ่ายเราลงไปหลายเนาะจ้ะทุกคนเนาะแล้วก็ ที่เราอยู่เถ้าแก่เราก็คือเอ็นดูเราเนาะแล้วก็ เข้าใจเราเนาะถ้าเราเฮ็ดผิดหรือว่าแนวใดเพิ่นก็สิเตือนเราเนาะแล้วก็บ่มีจู้จี้จุกจิกบ่มีแบบว่าซี้บอกเราว่า เช็ดหม้องนั้นหม้องนี้เนาะเพิ่นบ่เป็นเนาะเถ้าแก่สาวพิมบ่เป็นเนาะก็คือ สาวพิมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆของสาวพิมเนาะก็เช็ดถูไป ซักผ้า เบิ่งน้องไปนำเนาะพิมก็ เลี้ยงน้องไปนำทำงานบ้านไปนำเนาะก็ คือพิมพ์เว้าเนาะ งานบ้านถ้าพี่ๆ คนใดเนาะใจบ่อดเนาะก็สิอยู่บ่ได้เพราะว่างานจ้าทุกคนก็ คืองานบ้านสาวพิมพ์อยู่เฮ็ดปัจจุบันนี้เนาะก็ สิเข้า5ปีแล้วเนาะจ้าทุกคนเนาะก็คือ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้าทุกคนเนาะเฮ็ดไปก็ คำเอง <laughs> จนลืมบางมื้อก็จนลืมโมงเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เฮ็ดไป <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดงานจนเพลินเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพราะว่าบางคนก็หลายๆคนก็สิ อยากรู้เนาะว่าบางคนก็คิดว่างานบ้านมันหนักแท้บ่เป็นหยังคือส่วนหลายคนสิบ่มักเฮ็ดงานบ้านแล้วก็มักไปอยู่โรงงานมักไปเฮ็ดงานที่แบบอยู่ร่วมๆกันกับหมู่หลายๆคนเนาะแต่สำหรับสาวพิมก็คือแง่มุมของสาวพิมเนาะก็ถ้าพิมเว้าหยังผิดไปก็กราบขอโทษขออภัยไว้หลายๆเด้อจ้าถ้าผิดพลาดประการใดเนาะถ้าพิมเว้าผิดไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็คือเป็นมุมมองของสาวพิมที่เฮ็ดงานบ้านแล้วก็อยู่ได้โดนกว่างานอื่นงานทั่วไปเนาะก็คือเฮาอยู่แล้วเฮามีความสุขหรือว่าอยู่แล้วบ่คับแคบหรือว่าแนวใดในใจเฮาเนาะเฮาก็อยู่ได้โดนเนาะก็เป็นความคิดของสาวพิมเนาะก็มีส่วนกันกับเจ้านายนำเนาะจ้ะทุกคนเนาะถ้างานสบายถ้าเจ้านายเฮาจู้จี้จุกจิกหรือว่าแนวใดเฮาก็อยู่บ่ได้เนาะแต่ถ้างานเฮาหนักแต่ว่าเจ้านายเฮาใจดีเฮาก็อยู่ได้เนาะจ้ะทุกคนเนาะก็เป็นความคิดของสาวพิมเองเนาะที่แบบเลือกที่สิเฮ็ดงานบ้านแล้วก็บ่ไปเฮ็ดงานโรงงานตามที่ทุกคนเลือกไปเฮ็ดกันเนาะหลายๆคนก็อยากรู้บางคนก็อยากจักเนาะว่างานบ้านนี่มันหนักจริงบ่หรือว่าหยังเนาะก็พิมก็ว่าแล้วแต่บางหม้องบางบ่อนเด้อจ้ะทุกคนเนาะก็คือของสาวพิมนี่ถามว่าหนักบ่ก็พอก็บ่หนักก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าคือพิมเว้าเนาะพิมเลี้ยงน้องไปนำก็ซักผ้าถูผ้าถูบ้านถูช่องเนาะพิมก็มีเวลาแว่งเนาะเพราะว่าตอนเช้าน้องบ่ทันมาเนาะพิมก็แบ่งเฮ็ดหลายเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะกะคลิปนี้สาวพิมกะบ่มีหยังหลายเนาะก็คือมาเว้าในมุมมองของสาวพิมที่เลือกสิเฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะทุกคนเนาะที่บ่ไปเฮ็ดงานตามโรงงานคือหลายๆคนเฮ็ดกันเนาะก็คืออยู่แล้วก็สบายใจก็บ่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟเนาะแล้วก็เฮ็ดคือเฮาเฮ็ดเป็นคือเรือนคือซานเฮาเองเนาะทำความสะอาดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะแล้วก็หาไอซีอยู่แล้วเฮาสบายใจเนาะก็หาเนาะก็คือเงินเดือนเฮาก็ออกตามกำหนดของเฮาเนาะเคยออกวันที่15ออกวันที่15ทุกงวดเนาะก็มีหลายอย่างเนาะพิมก็บ่ได้เว้ามาก็คือเว้ามาแต่5ข้อเนาะก็เอาส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะพิมก็บ่อยากเว้ายาวเว้า <laughs> ยืดไปหลายเนาะก็บ่อยากให้คลิปยาวเนาะพิมก็เลยอยากมาเว้าสั้นๆว่า ที่สาวพิมเลือกเฮ็ดงานบ้านกะมีห้าข้อนี้เนาะจ้าทุกคนเนาะกะคลิปนี้พิมกะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาให้เป็นกำลังใจช่องสาวพิม ปากเซเนาะขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาติดตามรับชมคลิปเนาะกะฝากเป็นกำลังใจให้สาวพิม ปากเซในเด้อช่องน้อยๆเนาะกะอยากมีความฝันหรือว่าความหวังเนาะจ้ะทุกคนเนาะกะเพื่อครอบครัวเนาะเพื่อคนอยู่ข้างหลังของเฮาเนาะกะขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้สาวพิม ปากเซเด้อจ้ากะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวพิมนำเด้อจ้าเพื่อสาวพิม ปากเซจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะก็ขอให้พี่ๆทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้าผิดพลาดประการใดสาวพิมก็ขอกราบอภัยไว้ในคลิปนี้เด้อจ้าเนาะก็คือเป็นมุมมองหรือว่าความคิดของสาวพิมเองเนาะก็ถ้าผิดพลาดในอะไรก็ขอโทษพี่ๆทุกคนหลายๆเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การติดตามหรือว่ารับชมคลิปจนจบเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าก็ขอลาไปก่อนขอสบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย